ดวงเมืองแกจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ มาลัยหลองขานเสียงกล้าว ดวงตาแดงช้ำลุกโลด สะท้อนเปลวเพลิงที่ผิวไหวด้วยแรงลม ทำให้ดวงตาคู่นั้นวาวลาวกับเนตรพยัคฆ์ เขม้นมองจ้องศัตรู แกต้องรู้ผู้หญิงพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรด้วย โดยเฉพาะลูกกู ไม่เคยทำอะไรให้มึงเจ็บช้ำไม่ใช่หรือ ดวงเมืองหัวเราะ หันไปทางใบแดง ซึ่งคุมคนค้นหาตัวปฏิวัติและไม่พบแล้วก็กลับมาพอดี บอกว่า ใบแดง มึงฟังไอ้มาลัยมันพูด มันไม่รู้ลูกสาวมันทำผิดอะไร ช่วยบอกมันหน่อยสิ มาลีทำอะไรผิด เพื่อนคู่หูของดวงเมืองหยิม พลางบอกว่า มีหลักฐานแน่ชัด มาลีติดต่อกับเสือเพลิงฟ้าและไอ้ปฏิวัติมาตลอด คืนนี้ไอ้ปฏิวัติก็มา อย่างที่รู้ๆกัน จะรับหรือไม่รับไม่เป็นปัญหา บ้านนี้ไล่หนีฝักใฝ่ศัตรู คบหากับศัตรูของเราแน่นอน เราขอร้องแล้ว อยากมีหน้ามาโอดกาเบาว่าไม่ได้ทำผิดคิดหลายอะไรเราอีกหรือ กูต้องทำมาขาขายต้องคบคนทั้งเมืองนี่โว้ย จะมาเป็นนายเนื้อหัวกูได้หรือ มึงลองเอาใจกูไปใส่ใจมึงดู พวกมึงเคยอุดหนุนอะไรกูมั่ง สี่ซ่า50ไม่เคยหยิบยื่น อย่าบน ไอ้ปฏิวัติมันช่วยอะไรมึงมั่ง ทำไมต้อนรับมันดีนัก ไม่ต้องฟังเสียง ลากไปขึ้นรถ ประโยคหลัง ใบแดงหันไปตะโกนบอกลูกน้อง เสียงกระหึมกระหุมคลุมคลั่ง มาลัย ถลันยืนเพ่นจะเข้าขัดขวาง แต่ไม่ถึงสองก้าว ใบแดงฟาดด้ามปืนพลุลงที่ท้ายทอย มาลัยสะดุดขาตัวเอง ล้มคว่ำลง พ่อ มาลีทิพย์หลองเสียงหลง สลัดมือหลุดวิ่งกลับมาจะพยุงร่างของพ่อ แต่ร่างของหญิงสาวถูกมือแกร่งของสมุนของดวงเมืองเวียงกลับ และกระชากลากถูไปขึ้นรถอย่างไม่ปราณี มานีผบาเข้าหาผัวร้องไห้โฮ คุกเข่าลงประคองร่างที่แน่นิ่งขึ้นพาดตัก ลองเรียกผัวเสียงหลง มาลัย พ่อมาลัย เขย่าร่างผัวแรงๆ แล้วหลองเรียกลูกน้อง พวกเราเอาหนามมาช่วยพ่อเร็ว พ่อมาลี พ่อมาลี ไม่ฟื้นแล้ว พวกเร็วพวกเรามาช่วยพ่อเร็ว แต่ไม่มีใครกล้าโผล่มา เพราะสมุนของดวงเมือง ถือปืนจังก้าพร้อมจะสาดกระสุนใส่ ถ้าใครโผล่ออกมาสู่ลานกว้าง กระทั่งสามสาวถูกลากไปขึ้นรถเรียบร้อย และพวกสมุนโหด วิ่งไปขึ้นรถหมดแล้ว จึงวิ่งพลูกันออกมา แต่ทว่า ต้องรีบหลบกันเป็นพลวัน เพราะเจ้าสมุนวายหลาย สาดกระสุนจากท้ายรถอย่างดุดัน กระสุน กระทบกระท่อมที่พักดังกล่าวใหญ่ เป็นการยิงคู กระสุนจึงไม่ถูกใคร ข้ามหัวทุกคนเข้าทะลวงฝากระท่อมแตกกระจาย และคบเพลิงบางดวงกระเด็นหลุดจากด้ามปักดิน เหตุการณ์ป่าเถื่อนนี้ เหมือนบ้านเมืองตกอยู่ใต้เงาปืน ไม่มีใครยับยั้งได้ มันพากันออกจากไร่ไปอย่างลอยนวล แต่ไปได้ไม่ไกลนัก ขบวนรถ วิ่งผ่านโค้งพับผ้าเพียง 2-3 โค้ง เสียงปืนรัวดังขึ้นเป็นประทัดแตก เจ้าสิบล้อคันหน้า ย่างระเบิดเป็นคันแรก วิ่งสายเป็นงูเหลือย ก่อนจะพุ่งออกนอกทาง ผ่านลาวกั้นลงไหลเขาไปสู่เบื้องล่าง ท่ามกลางเสียงหลองอย่างตนกของคนที่อยู่บนรถ เสียงระเบิดสนั่นขึ้นทางเบื้องล่าง แล้วไฟลุกโชติช่วงขึ้น รถอีกคันหนึ่งเป็นรถแลนด์โรเวอร์ ล้อหลังระเบิดท่ามกลางเสียงหวีดหลองของผู้หญิง มันวิ่งขึ้นพรวดไปติดอยู่หน้าผา อีกคันหนึ่งเป็นเก๋งหลุดลอดไปได้ อีกคันหนึ่งเป็นรถโดยสารเล็กสีแสดไม่เอี่ยม โดนกระสุนเข้าหน้าหม้อจังเบอร์ ระเบิดตูมสนั่น ขณะพลิกคว่ำไปกระแทกกับต้นไม้ที่ขึ้นหนาทึบเป็นนิ้วมือ ท่ามกลางแสงเพลิงลุกโชติช่วง คนที่อยู่ในรถแลนด์โรเวอร์ กระโจนหนีเอาชีวิตรอด ผู้หญิงที่หวีดร้องขอชีวิต ดังมาจากรถคันนั้น ทำให้เสียงปืนสงบลง ไม่สาดใส่รถคันนั้น มีแต่เสียงตะโกนสำทับ ผู้หญิงอย่าลงจากรถ ขอให้อยู่ในรถ ผู้หญิงขอให้อยู่ในรถ เสียงปืนรัวขึ้นอีก 2-3 นัด อย่างรถแลนด์โรเวอร์ แฟบหมดทุกล้อ เจ้าวายหลายที่ลงจากรถ สาดกระสุนไปในทางความมืดอย่างเดาซุม พลางกระโจนหนีหายไปในป่าอันรกทึบ ด้วยหมู่หมายหน้อยใหญ่ เงียบ ได้ยินเสียงไฟไหม้รถแตกปะทุ และเสียงแมลงกลางคืนปลุกป่าและขุนเขาให้ตื่น เสียงแมลงงั่วโห่ดังกว่าเพื่อน คล้ายจะอวดเสียง ว่าข้านี่แหละ คือลูกทุ่งชื่อดังแห่งเทือกเขาภูพาน แสงไฟสว่างไปไกล มองเห็นต้นยางใหญ่ที่พับผ้าข้างหน้า ถูกตีทอยตอกพะวง ขึ้นไปเอาลังผึ้ง ตั้งแต่โคนจนถึงยอดเป็นขั้นบันไดเป็นระยะพอก้าว กลิ่นดอกไม้ป่าหอมกลุ่น คละเคล้ากับกลิ่นควันที่ขลุงตลบ ร่างหนึ่งวิ่งฝ่าความมืดออกมาจากข้างทางในมือกระชับจงอางเพลิง เผ่นข้ามถนนไปยังแลนด์โรเวอร์ ออกคำสั่งอย่างหลอนลนแต่เฉียบขาด ผู้ชายลงมาก่อน อย่าสู้ ไม่งั้นตาย มีเสียงสวนออกมาจากในรถว่า มันหนีกันไปหมดแล้ว ในรถเหลือเราผู้หญิง3 คน ลงมาเร็ว ลงมาหาผมเร็วที่สุด ชายหนุ่มผู้หมอบอยู่เบื้องหลังก้อนหินอย่างไม่ประมาท เร่งเสียงรัว สามสาวรีบตามคำสั่ง วิ่งลงมาหมอบข้างๆอย่างลนลาน แสงไฟที่ไม่ลด และลามป่า ลุกไหม้ถึงยอดไม้แตกซ่า ส่องให้เห็นหน้าตากันอย่างถนัดชัดเจน คุณปฏิภาณ เงาจันหลองอย่างดีใจ เมื่อเห็นหน้าเขาถนัด ครับผมเอง พี่ปฏิวัติอยู่ที่ไหน เขาถามด้วยความเป็นห่วงพี่ชาย พลางสบตากับอีกสองสาว แล้วถามย้ำว่า พี่ปฏิวัติมากับคุณอุ๋ยใช่ไหม เขาติดอยู่ในรถที่ตกเขาหรือเปล่า ลูกน้องผมมั่วยิงไม่เหลียง ผมห้ามไม่ทัน คุณปฏิวัติไม่ได้มากับรถพวกนี้หรอก เขาไปก่อนพ่อจะมาถึงไล่มาลี ดวงดาราฉีเพื่อนสาวที่หมอบตัวเป็นสันเป็นลูกนก งั้น รถพวกนี้เป็นรถของเจ้าพ่อดวงเมือง ค่ะ แต่พ่ออยู่คันเก๋งกับใบแดง คุณมากันกี่คน ทำไมมาถูก ผมมาหาพี่บัตร เจอไอ้ดันบันยับ โชเฟอร์10 ล้อ มันบอกว่าพี่บัตรถูกจับตัวอยู่ในไร่ของคุณมาลี ผมจึงตั้งแนวคอยสกัดไว้ให้ยิงยางหลัง ระวังอย่าให้รถตกเหว ไอ้พวกบ้ามันดันฟังว่าผมสั่งให้ยิงแหลกส่งลงเหวให้หมด รถตู้สีเทาคันหนึ่งติดเครื่องกระหึ่ม วิ่งออกจากป่าข้างทาง วิ่งตรงมา เมื่อร่างชายฉกรรจ์ 2-3 คนในชุดสีเทา วิ่งออกมากวักมืออยู่กลางถนน มันวิ่งมาจอดใกล้ๆที่สามสาวหมอบอยู่ ปฏิวัติจึงบอกสามสาว เรารีบไปจากที่นี่เถอะครับ เดี๋ยวพวกนั้นยกขยงมาอีก เราจะลำบาก ประตูด้านข้างเลื่อนออก สามสาววิ่งไปขึ้นก่อนปฏิภาณตามขึ้นไป เดี๋ยวชายฉกรรจ์จึงกระโดดตามเป็นแถว พอคนสุดท้ายก้าวเท้าผลผืน รถก็เคลื่อนออกอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้ากลับไปที่ไร่ของมาลีทิพย์ นี่ไงนายดันบันยับ คนพาผมมาบูแหลก ปฏิภาณแนะนำให้สามสาวรู้จัก เดี๋ยวระบายความรู้สึก ใจหายหมด นึกว่าพี่วัดลงเหวไปแล้ว ไอ้พวกพลานภูเขามันเข้าใจว่าต้องฆ่าให้หมด พวกคุณสามคนหวิดเป็นผี ถ้าเจ้าแลนโลเวอร์บังเอิญโฉบลงเหวไปอีกคัน ผู้กองบอกว่าศัตรูของประชาชนนี่ครับ ใครเป็นศัตรูของชาวบ้านเอาไว้ได้เลยครับ ต้องฆ่าสิ ชายฉกรรจ์ตัดผมเกลียนอุทธร หัวต้องการจะเป็น อยากรู้คนพวกนี้เป็นใครอยู่ที่ไหนบ้าง พี่ชายคุณอุ๋ยอยู่ด้วยหรือเปล่า ไม่หรอกค่ะ พ่อมากับใบแดงสองคน พี่เดชกับพี่พลพากันไปพบผู้กองประโคม จะพาไปตามจับคุณปฏิวัติกระเสือเพลิงฟ้า ไปจับที่ไหน ถ้าคันโทหรือสองดาวไม่ทราบ ได้ยินพ่อพูดกับอาใบแดง ฟังไม่ถนัด ไปที่สองดาว เขาบอกเสือพลุเข้าปล้นพวกวัวฝูงที่นั่น แล้วต้อนมุ่งหน้าไปท่าคันโท เงาจันสอด งั้นคงไปท่าคันโทด้วยแน่ๆ คงไปพบคุณปฏิวัติที่นั่น ดวงดาลาว่า แล้วคุณอุ๋ยทำไมไม่ห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ปฏิวัติถาม โธ่ใครจะห้ามได้ มีใครฟังเสียงอุ๋ยที่ไหน เวลานี้พ่อกับพี่เดชพี่พลเข้าใจว่าอุ๋ยเข้าข้างคุณปฏิวัติไปแล้ว ที่เอาตัวไปนี่น่ะจะไปเล่นงานเหมือนกับมาลีและเงาจันทร์นั่นแหละ คงไม่ถึงกับฆ่าฟันกันกระมัง คงแค่จะเอาตัวไปกักไว้ให้พี่ปฏิวัติไปตามเอาตัวคืน เขาจะได้ฆ่าพี่วัดง่ายๆ คนของผมแอบได้ยินมาอย่างนั้น ได้ยินจากไหนคะ คงเป็นคนของเจ้าพ่อดวงเมือง พูดกันหน้าไล่คุณมาลี อ๋อ แอบมาได้ยินพวกนั้นคุยกันเหรอคะ ครับ ตั้งใจจะมาหาคุณมาลี คิดว่าพี่วัดคงจะมาที่นี่ เห็นแสงไฟฟ้าสว่างผิดปกติ จึงจอดรถไว้ห่างๆแล้วส่งคนแอบมาฟัง ดูว่าจะพากันกลับเข้าภูพาน จึงวางกำลังดัก คนของผมน้อยจึงต้องทำอย่างนี้ ไม่งั้นจะเสียเปรียบ แล้วรู้หรือเปล่าคะว่าเราสามคนถูกจับ เดาเอาว่าพี่วัดกระเสือเพลิงฟ้าโดนพาตัวไปขึ้นศาลปืน ต้องหยุดขบวนรถให้ได้ ไม่งั้นสองคนนั่นต้องตายแน่ๆ ศาลปืนที่ไหนคะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ได้ยินแต่เขาพูดกัน แบบคุณบุญโฮมโดนมาแล้ว ไม่มีทางรอด มีแต่ตายกับตาย คุณปฏิภาณคงคิดว่าเป็นการกระทำของพ่อ ผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆ อุ๋ยเคยถามพี่เดชกับพี่พล เขาปฏิเสธไม่รู้เรื่อง ใครจะยอมรับดักครับ ปฏิภาณตอบหญิงสาว แล้วหันไปบอกลูกน้องว่า เฮ้ย แวะมาส่งคุณมาลีก่อนนะ เป็นขณะคนงาน กำลังเร่งซ่อมหลัวไล่อย่างเร่งรีบ พอรถโฉบเข้าไป แสงไฟหน้ารถส่องให้เห็นคนงานแตกฮือหนีกันจ้าละวัน หยุด หยุดก่อน อย่าเพิ่งเข้าไป ปฏิภาณลองห้าม พอรถจอดนิ่ง มาลีทิพย์ยื่นหน้าออกไปหลองบอก ฉันกลับมาแล้วไม่ต้องหนี พวกเราอย่าหนี นี่ฉันมาลี ทุกคนจำเสียงของนายสาวของตนได้ จึงเบรกหยุดเป็นแถว แล้วหันกลับมาวิ่งมาอย่างรถเป็นแถว สีหน้าทุกคนแสดงความยินดีอย่างเห็นได้ชัด พอเห็นหน้านายสาวถนัด ต่างหลองบอกกันอึง นายผู้หญิงกลับมาแล้ว ยาแม่มาลี่กลับมาแล้ว แตกตื่นกันหมดทั้งไร่ พากันวิ่งมาดักหน้ารถ ซึ่งเคลื่อนเข้าเขตไร่อย่างช้าๆรถจอดสนิท ทุกคนพากันลงจากรถ มาลีทิพย์ โผล่เข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของแม่ พร้อมกับร้องไห้โฮทั้งแม่ทั้งลูก ร้องไห้ด้วยความดีใจ ที่กลับมาเห็นหน้ากันอีก มาลัย หอบสังขารอันกระปกกระเปี้ยมาพบหน้าลูกสาว ก็ลองเรียกชื่อลูกเสียงหลง กางแขนออกรับร่างลูกสาว ที่โผล่เข้าสู่อ้อมแขนด้วยน้ำตาอาบหน้า ทุกคนน้ำตาคลอด้วยความรู้สึกตื้นตัน ต่อสามชีวิต ที่มีความรักความห่วงใยกันเป็นล้นผล คนเรา จะรู้อะไรเป็นอะไรเมื่อภัยมาถึงตัว ใครจะรักจะเกลียดกันแค่ไหน เห็นได้จากการแสดงออกของพ่อแม่ และลูกของไล่แกล้งกระอามหนี ทุกคนไม่ได้รักกันเพียงปากพูด รักกันด้วยสายเลือดและวิญญาณที่ผูกพันกันอย่างแยกไม่ออก พ่อแม่รักลูกและหวงแหนลูก เหมือนจงอางหวงไข่ อย่างเขาว่า เป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตเสียสละให้ได้ เพื่อคนที่ตนรัก ไม่ว่าพ่อแม่หรือลูก เมื่อแม่มีโพยภัยมาพรากเอาชีวิตใดชีวิตหนึ่ง ส่างโศกแล้วมาเล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟัง จบลงด้วยการเน้นความสำคัญของปฏิภาณ ผู้หยุดเหตุการณ์หลายแรงคราวนี้ ชีวิตมาลีเหมือนเกิดใหม่ คุณปฏิภาณเป็นคนชุบชีวิตให้ค่ะ มาลีขอกราบขอบพระคุณ หญิงสาวกราบลงที่ไหล่เสืออากาศหนุ่ม ซึ่งอยู่ในชุดสีเทา ไม่มีเครื่องหมายยศ ปฏิภาณสะเถินเขินอาย รีบออกตัวบ้า เราทุกคน เขาชี้กลาดไปที่เพื่อนร่วมทาง รวมทั้งดันบันยับด้วย มีส่วนช่วยคุณสามคน ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับ คุณต้องขอบคุณทุกคน ดันบันยับ เกิบกาบาง โยงยางตลาด เหม็งเมืองเสือ และวัววังยาง สามสาวไหว้สหายของปฏิภาณจนครบถ้วน ยังไงก็ขอขอบคุณคุณปฏิภาณอยู่ดี ถ้าไม่ได้คุณ ป่านนี้ลูกสาวผมกับเพื่อนอาจจะยับ ไอ้พวกนี้ไม่เคยปราณีใคร ผมขอพูดต่อหน้าลูกสาวของเขานี่แหละ มาลัยเอ่ยขึ้นเสียงติบๆเพราะใจคอตื้นตัน อุ้ยไม่ว่าอะไรค่ะ พ่อกับพี่ทำตัวเองอย่างนั้น จะไม่ให้เขาคนประนามเห็นจะไม่ได้ ดวงดาลากล่าวด้วยหัวใจเที่ยงธรรม แล้วหันไปทางเพื่อนสาว บอกว่า มาลี หาอะไรมาเลี้ยงผู้มีพระคุณของเราหน่อยสิ หมูเห็ดเป็ดไก่มีเท่าไหร่ขนมาให้หมด ฉันจะซื้อให้วันหลัง ไม่ต้องลำบากหรอกครับ พวกเราจะเดินทางต่อถ้าที่นี่ไม่มีอะไรแล้ว ปฏิภาณปฏิเสธ แล้วหันไปทางสหายหน้าเหี้ยมเกรียมทั้งหลาย ถามว่า เราจะเดินทางกันต่อหรือยังไง พักเมื่อยสักคราวก็ดีเหมือนกันนะลูกพี่ ดันวันยับว่า ดีมาก พักไล่ผมสักคืนก่อนเถอะ ผมกลัวมันจะยกมากันอีก หลัวพังยังสร้างไม่เสร็จอาจจะลำบาก นอนพักเป็นเพื่อนที่อุ่นใจเสียก่อนเถิด ท่านผู้กล้าหาญทั้งหลาย มาไล่สนับสนุน แล้วก็ยกมือไหว้ขอร้อง และหันไปบอกคนงานไล่ พวกเราไปล้มหมูสักตัว เอามาทำลาบเลี้ยงคุณปฏิภาณกับเพื่อน ไปเร็ว อย่าให้เอิกกระเลิกถึงอย่างนั้นเลยครับ เอาน้ำเย็นมาดื่มคนละแก้วก็พอ ปฏิวัติห้ามอย่างเกรงใจ พวกลูกน้องทำปากขมุบขมิบ ใช้ศอกกระทุ้งกันไปมา แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น นอกจากปฏิภาณ เขาจึงขึงตาใส่ให้รู้ ว่าจะทำอะไรน่าเกลียดน่าทุเรศอย่างนั้นนะ แต่มาลัยไม่สนใจคำทัดทานของปฏิภาณ เขาเร่งลูกสาวอีกว่า มาลีไปเอาเหล้ายามาก่อนให้คุณแก้เหนื่อยซะก่อน ให้คนงานไปเอามาแล้วค่ะพ่อ จัดบนศาลาหรือที่ไหนคะ บนศาลาสิ ที่นั่นมีโต๊ะมีเก้าอี้พร้อมแล้วนี่ลูก ไม่ยกลำบาก เชิญค่ะเชิญทุกคนบนศาลา มาลีทิพย์ เชื้อเชิญแขกทุกคน ขึ้นไปบนศาลา พลางเดินนำหน้าไปก่อน เหล้าถูกลำเลียงไปที่โต๊ะก่อนทุกคนจะไปถึง และเมื่อทุกคนนั่งเรียบร้อย ดวงดารา ซึ่งถนัดในด้านบริการลูกค้าที่ร้านอาหารมาแล้ว เป็นคนดินเหล้าแจกจนทั่ว เวลาผ่านไป ลาบหมูของโปรดของพวกคอเหล้าเป็นกับแกล้ม ขึ้นหน้าขึ้นตาในมื้อนั้น ก่อนที่ผัดและแกง จะทยอยมาถึง ปรากฏว่าหมดจานไปแล้ว เจ้าบ้านต้องเรียกมาเพิ่มอีกเป็นครั้งที่สอง และที่สาม บรรยากาศแช่มชื่นขึ้น เหตุการณ์อันชวนตื่นตระหนกเลือนหายไปจากใบหน้าของแต่ละคน สามสาวพลอยดื่มเป็นเพื่อนไปด้วย คนละนิดคนละหน่อย ใบหน้าแดงก่ำด้วยสายเลือดฉีดแรง การพูดคุยเริ่มออกรสชาติ เมื่อดวงดาราเอ่ยถามปฏิภาณว่า เคยคิดจะมาอยู่แถวนี้ไหม แถวไหนครับ ปฏิภาณทำเป็นไม่รู้ความหมาย ที่ไล่หนีน่ะสิคะ ดวงดาราตอบหน้าตาเฉย ผมเป็นทหารอยากอยู่ที่ไหนตามใจตัวเองไม่ได้หรอกครับ เขาตอบเลี่ยงๆ ใจนะคะ ใจของคุณกรุงเทพกับที่นี่ ที่ไหนน่าอยู่กว่ากันคะ ปฏิภาณหัวเราะ แซงตักลาบเข้าปากคำหนึ่ง และดื่มเหล้าอึกสองอึก ทำท่าจะไม่ตอบ จนหญิงสาวถามซ้ำ เขาจึงตอบว่า น่าอยู่คนละอย่าง กรุงเทพน่ะคนแออัด แย่งอากาศกันหายใจ ส่วนที่นี่อากาศดีเหลือเกิน มีดนตรีวงใหญ่ประจำภูพานแห่กล่อม น่าเพลินไม่เบา เขาหมายถึงแมลงกลางคืนที่ส่งเสียงกระหึ่มป่าและขุนเขาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นั่นสิคะน่าอยู่ไหม ดวงดาลาย้ำ และพูดต่ออีกว่าที่โพนทอง แก้งกระอามกับที่หนองหาน ที่ไหนน่าอยู่กว่ากัน ดวงดาลาสบตากระเงาจันและมาลี ซึ่งมองหน้าคนพูด อย่างรู้สึกทึ่ง เขาเข้าใจความหมายดี แต่เขาเป็นคนสำรวมไม่ผลีผลาม จึงตอบรวมๆว่า น่าอยู่ทุกแห่งแหละครับ ล่างเหนือชอบล่างยา ดวงดาลาเบ้หน้า ยกไหล พลางว่า คุณปฏิภาณไม่สนใจบ้านนอกหรอก น่ากลัวจะรักกรุงเทพมาก จนไม่มีหัวใจเหลือไหวสำหรับชนบท หัวใจผมอย่างบ้าง เขาว่า สามสาวตาลุก มองสบตากัน และยิ้มที่มุมปาก บอกกันด้วยสายตาว่า ถามต่อไปสิ ไม่มีใครกล้าถาม ทำท่าเกียงกันอยู่ ดันบันยับจึงเอ่ยขึ้นว่า ผมรู้ผู้กองปฏิภาณสนใจที่ไหน คุณอุ๋ยอยากรู้ไหมครับ สามสาวหันไปทางผู้พูดเกือบพร้อมกัน ดวงดาลาเป็นคนถามเร็วปรือ อยากรู้สิครับ คุณปฏิภาณสนใจที่ไหน รู้ได้ไง ที่นี่ครับ ที่มาคืนนี้ตั้งใจจะมาที่นี่ บังเอิญมีเรื่อง เงาจันทร์ หันมองปฏิภาณขวับทันที ใบหน้าค่อยๆซีด และซีด แล้วเป็นลมฟุบลง อ้าวเงาจันทร์เป็นอะไร เสียงร้องอย่างตนก ดังแทรกขึ้นราวกับนัด จบตอนที่38แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ